ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้มีหอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่ดูนะคะ ดู ตัวเขาสดๆ ตัวเขาใหม่ๆเลยนะคะ ว้าว ขอบอก ดูนะ น่าทานมากเลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มของครูกุ๊กสูตรครูกุ๊กเลย ดูนะคะตัว แซ่บ หวานเด้งเลย ใครไม่ได้ทานพลาดอีกแล้วนะคะ ขอบอกนะ ใกล้ๆเลยโฟกัส แซ่บ แซ่บมาก แซ่บขาด อ้วนทุกตัวนะคะ ดูอ้วนทุกตัวเลย ดูนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวทีนี้จะต้องไปพิสูจน์ไปถามแล้วล่ะว่า ดูนะคะ พี่โฟกัสเอามาดูใกล้ๆหน่อยลูก อันนี้เป็นหอยสีส้ม อันนี้เป็นสีเหลือง เขาแตกต่างกันยังไงนะคะ จะต้องไปศึกษาไปค้นคว้ามาให้ดูแล้วล่ะ แต่ขอบอกว่า หอยสดหวานกรอบเด้งมากเลยนะคะ ทานแล้วนี่ติดใจเลยนะคะ ติดใจเลย ใครไม่ได้ทานพลาดเลยนะคะ อีกคำสุดท้าย คำสุดท้าย ยั่วๆเลยจ้า เอามาใกล้ๆก่อน ให้คุณดูใกล้ๆ ดูเนื้อหอย ดูนะคะ อร่อยแซ่บจริงๆค่ะ ใกล้ๆค่ะ ดู แซ่บ เชิญนะคะ หอยแมลงภู่สดๆ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ